รถ ISUZU MU-X 1.9 DA ที่ฉันใฝ่ฝัน คันนี้รุ่นปี 2019 ด้วยอ่ะ ถ้าฉันมีครอบครัวฉันอยากซื้อคันนี้มากๆเลย ทุกคนฉันอยากมีสามีแล้ว ฉันอยากมีลูก แล้วฉันจะซื้อคันนี้ เพราะว่าบอยรถบ้านเขามีส่วนลดให้ตั้ง 300,000 นะคะ ราคาเดิมคันนี้เนี่ยประมาณ1.3 ล้านวันนี้บอยบอกว่าจัดไปเลยแค่ 999,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ไม่ขออะไรมากขันหมากขอรถคันนี้แล้วกันนะคะ <laughs> คันนี้ค่ะดิฉันบอกเลยว่าถ้าเกิดใครได้เป็นเจ้าของนะคะจากบอยรถบ้านเขาลดให้เยอะมากๆอย่างที่ดิฉันบอกแล้วยังไม่พอนะ เจ้าคันนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับฟังก์ชันที่สะดวกปลอดภัย เป็นรถครอบครัวที่ทันสมัย และเป็นรุ่นปี 2019 ด้วยและดิฉันขออนุญาตบอกนิดนึงนะ ว่าเจ้าของคนเดิมคนดีคนเดิมเนี่ยเป็นเจ้าของใช้มือเดียว เจ้าของเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้าน car care แล้วเข้าใจคำว่าร้าน car care ไหม เขาจะดูรถดีมาก ทุกอย่างที่ขึ้นว่าคำว่ารถเนี่ยเขาจะดูแลดีมาก ดังนั้นเนี่ยรถคันนี้จะเห็นว่าขาวสวยขาวขาวเขาเรียกว่าขาวมุกนะคะแล้วด้านในกริบมากสำหรับรถ ISUZU MU-X คันนี้ค่ะ มีจุดเปลี่ยนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้าเป็นสปอร์ต 3D ดีไซน์ใหม่ค่ะ ยังมีในส่วนของกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะ และรวมไปถึงค่ะยังมีในส่วนของคิ้วล้อนะคะ ซุ้มคิ้วล้อที่เป็นสีดำด้านอีกด้วยค่ะนะคะคันนี้แล้วเดี๋ยวสักครู่น้องหวานจะพาไปชมกันนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าราคาสุดพิเศษมากในช่วงนี้นะคะ จากบอยรถบ้านนะคะ เพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถด้านในกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.
อย่าลืมนะคะก่อนชมรถภายในสวยๆ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของบอยรถบ้านด้วยนะจ๊ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่เรามาดูด้านในกันดีกว่านะคะ กับรถ ISUZU MU-X The ONYX คันนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าในเรื่องของความหรูความปลอดภัยของเขาเนี่ย ฟังก์ชันครบครันมากๆ ดิฉันชื่นชอบในส่วนของเบาะดีไซน์ใหม่ของเขานะคะ คุณเป็นเบาะหนังดีไซน์ใหม่ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็บอกแค่คำเดียวว่าภายในเนี่ยนะคะ ยัง perfect อีกด้วยอ้ายลืมเดี๋ยวก่อนคุณเบาะของเขาเป็นระบบแบบ Cool Max ก็คือจะช่วยสะท้อนความร้อนกลับเวลาเราจอดอยู่ที่ร้อนๆใช่ไหมขึ้นรถมาก็คือจะไม่ร้อนจะไม่แสบแล้วก็จะนั่งได้เลยนะคะ เย็นชื่นใจนะคะเพราะคันนี้เนี่ยแอร์เขาก็แบบจัดเต็มนะคะ เมื่อสักครู่ดิฉันได้ลองนะคะ ความเร็วแรงของลมเขาแล้วค่ะ เรียกว่าพายุนะคะก็ต้องยอมค่ะลมดีมากๆเลยทีเดียวค่ะนะคะแต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะดิฉันชอบตรงนี้มากนะคะ ในส่วนของแดชบอร์ดของเขานะคะก็จะเป็น เยื่อบุที่แบบว่าเป็นบุแบบนิ่มๆอ่ะคุณนะคะก็ป้องกันเวลาเราหัวโขกหัวกระท่องหัวกระแทกอะไรไปกระแทกมันก็จะแบบไม่เจ็บนะคะไม่คันไม่แสบไม่ร้อน <laughs> นี่คุณเดี๋ยวมาดูในตรงกลางดีกว่าช่วงของมีเดียกันบ้างเลยท่านผู้ชมค่ะซึ่งรถของทาง ISUZU คันนี้นะคะมีหน้าจอขนาดใหญ่นะคะนี่เห็นไหมคะหน้าจอถึง8นิ้วด้วยกันค่ะมีระบบนะคะแบบ iConnect ให้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมี Bluetooth FM AM ต่างๆ USB ก็สามารถที่จะทำได้แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณจะเห็นช่อง CD MP3 ด้วยหลายคนบอกมีไว้ทำไมอะมีสินี่ เขามีจอ นะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะให้ดูนะด้านหลังนะตรงนี้จะมีจอให้ด้วยเวลาเราจะใส่เพลงเล่นเพลงดู entertainment ต่างๆก็สามารถทำได้นะคะแล้วก็มีรีโมทมาให้ด้วยเป็นไงล่ะดิฉันบอกแล้วว่าเจ้าของรถเป็นเจ้าของร้าน car care นะคะเขาดูแลรถดีมากๆเลยนะคะด้านในก็ตกแต่งด้วย piano black นะคะและนี่บนพวงมาลัยค่ะก็มีปุ่ม multifunction ที่แบบว่าใช้งานครบครันเลยท่านผู้ชมค่ะต้องบอกว่าในปุ่มตรงนี้นะคะก็สามารถสั่งงานได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นรถหรือเพิ่มเสียงนะคะต่างๆนานานะคะได้ด้วยแล้วรถคันนี้ดิฉันทราบมาว่ากระจกมองหลังของเขานะคะก็ยังปรับลดแสงแบบอัตโนมัติได้อีกด้วยค่ะอุ้ยเขามีกล้องให้ด้วยนะคะนี่คือของแถมที่บอยรถบ้านให้คุณฟรีฟรี โอ้ยคุ้มจังเลยอ่ะท่านผู้ชม และนี่นะคะไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีขับขี่ได้เพราะว่าเป็นระบบแบบเกียร์ออโต้นะคะและสำคัญมากๆเลยสำหรับการขับขี่สมัยนี้ค่ะเพราะรถเป็นรถที่ body ใหญ่นะคะเรามีกล้องมองหลังขณะถอยจอดพร้อมกับเส้นกะระยะด้วยค่ะแล้วรถคันนี้ยังมีระบบเบรกด้านหน้านะคะที่เป็นดิสเบรกด้วยแล้วก็ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรกระบบควบคุมการทรงตัวนะคะแล้วก็ระบบป้องกันเวลาเราต้องการแบบว่าลื่นไถลด้วยล้อหมุนฟรีก็ช่วยนะคะช่วยออกตัวทางลาดชันควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันด้วยนะคะซึ่งเป็นรถที่จำเป็นมากๆสำหรับรถที่เป็นรถครอบครัวนะคะเวลาเราพาครอบครัวไปเที่ยวเราก็ต้องมีความปลอดภัยสูงมากๆเลยทีเดียวค่ะ นะคะใครสนใจก็รีบแล้วกันนะคะรถครอบครัวที่มีระบบความปลอดภัยเยอะมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวเราพาไปดูโซนที่2และที่3ของเขากันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างกับภายในห้องโดยสารกับรถ ISUZU MU-X The ONYX 1.9 รุ่นนี้นะคะราคาลด ปังๆเลยคุณเหลือ 999,000 บาทจากราคาห้างนะ 1,364,000 บาทวันนี้ลดให้ถึง 300,000 บาทกับบอยรถบ้านคุณค่ะดิฉันชอบมากเลยรถของเขานะเอี่ยมแบบใหม่มากๆเบาะหนังสีดำแล้วไม่มีริ้วมีรอยใดๆแล้วนิ่มมากนิ่มมากจริงและในส่วนตัวนะคะดิฉันนะคะก็เป็นสาวที่ชอบเป็นผู้หญิงชอบทำงาน working woman ก็จะชอบพกนะคะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กต่างๆที่สามารถเอาออกมาทำงานนอกสถานที่ได้เวลาแบตหมดนะคะเราไม่ต้องกังวลถ้าเราขับรถ ISUZU MU-X The ONYX ค่ะเพราะว่ารถสุดหรูคันนี้เขามีกำลังไฟถึง 220 โวลต์นะคะในการทำงานค่ะนี่เลยค่ะรถสุดหรูกับรักสามตาของเธอ ดิฉันไม่ต้องพกสามตามาจากบ้านแล้วก็คุณคันนี้ก็มีด้วยมันดีตรงนี้เลยอะแล้วยังไม่พอนะ เวลาทำงานเราเมื่อยเนี่ยเราอยากเอนหลังหรือว่ายังไงนะ ข้างหลังนี่เขาสามารถพับเบาะต่างๆนานาได้ด้วยคุณค่ะจริงๆเบาะแถวนี้ก็พับได้เนาะเนี่ยแบบเนี้ย ง่ายมากเลยนะคะ ก็สามารถวางของได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเชียวค่ะ ใครสนใจอย่าลืมนะคะ เข้ามาชมนะคะ รถสวยๆได้ที่บอยรถบ้านหรือดูแบบออนไลน์แบบนี้ก็ได้ในช่องของเราค่ะ และฝากไว้ด้วยนะคะกับโปรโมชั่นเดือนนี้ คันนี้กับ ISUZU MU-X The ONYX นะคะ 1.9 เครื่องยนต์ 1.9 จากราคาปกตินะคะที่ห้างนั้น 1,364,000 บาท แต่วันนี้บอยรถบ้านค่ะ ลดราคาเหลือเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจรีบมารีบชม หรือว่าจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ กับรถสวยๆจากบอยรถบ้านค่ะ บ๊ายบาย